ส่งงานนะครับผมจอ Android Pajero นะครับ Pajero 17 ติดตั้งจอ Android นะครับตรงรุ่นเลยไม่ตัดต่อสายไฟ ต่อกล้องต่ออะไรให้ครบนะครับ กล้องหลังคันนี้มีกล้องรอบคัน อันนี้ก็ต่อไปจอข้างหลังนะครับ เล่นได้ทุกอย่างนะครับจอหน้าจะขึ้นเหมือนจอหลังเลย MP3 Google Map แผนที่ YouTube มัลติฟังก์ชันครบนะครับ ปรับเสียงได้ โอเค ครบจบนะครับ Pajero ปี 17